สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับผมช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดงานทำโอทีครับรีดนมตอนแลงครับผม รีดนมแกะครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปไปสองสามมื้อครับผม อันนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปใหม่ครับ สถานการณ์สงครามรุนแรงครับผม เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ ขอเร็วขอเร็ว อ่าเพิ่นอิ่มหลายเพิ่นบ่อยากเข้าอ่ะ ขอเร็วลุกเลย ไปไป หลังจากเขาตัดขนไม้เรียบร้อย ก็จะตู่ขนล้นๆมันมีขนจับเหรอครับวันนี้ ไปไป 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 ไป เลยลูกเลย ไปไป ไปไป กินยิ้มแล้วว่าอยากเข้า ไปไป ไปไป เลยเลย เพิ่นได้กินหลายครับมื้อนี้ครับ ก็เลยบ่อยากเข้า เข้ายาก กินอิ่มนมอุ่น สิเบิดหนาวแล้วบ่ แดดก็เปรี้ยงแท้ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งครับสี่โมงครึ่ง ไปไป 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 เลยเลย ไป ไปไปไป ตีเลยบัด ฮะฮะ เออเออ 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 เออ เออ แว่น้อยแกน้อยห้องครับผม เห็นแม่มันห้องแง่แง่ มามา ไปไป ไปไปไป ไปไป ไปไป ย่านหยังดอกเว้ย อีกสองตัว มา เขายากทำไมนี่ เฮ้ย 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 ไป เดิน กินยิ้มไหล ต่อไปก็จะได้รีดนมครับ โอ้แดดเปรี้ยงเลย สี่โมง ตัดขนแล้วก็สะอาดสะอ้านครับผม หลังจากห่างเหินไปบ่ได้ถ่ายคลิปไปหลายมือครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ เดี๋ยวจะได้อัปเดตสถานการณ์ อัปเดตแกะให้พี่น้องรับชมครับ ตอนเลิกงาน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ